สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ วันนี้เรากลับมากับการรีวิวนี่นะครับผมเป็น Sideshow นะครับ เป็นตัว Life Size นะครับ เป็นตัว The Child นะครับ Baby Yoda หรือ Grogu ของเรานะครับ ในจักรวาล Star Wars นะครับ จากภาค ซีรีส์ Mandalorian นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก duketoystore ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ แล้วก็เทปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ฟุกนะครับ จาก Ultimate Toy นะครับ ที่ส่งเจ้าตัว The Child นะครับ หรือ Grogu มาให้เราได้รีวิวกันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นงาน Sideshow ตัวล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งออกมาในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ก็เป็นตัวของ Baby Yoda นะครับ อ่ะ เราแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เราจะ unbox ไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ detail มันไม่ได้เป็นตัว action figure นะครับ มันเป็นตัวที่แบบว่าตัวแข็งนะครับ เราก็จะให้ดูเรื่อง detail หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันอาจจะเร็วมากเหมือนกันสำหรับเทปนี้ โอเค กล่องเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นลายของตอนช่วง end credit ของตัวซีรีส์นะครับ ที่ว่าเป็นภาพของภาพวาดสีน้ำมัน หรือภาพวาด concept art อะไรประมาณนี้นะครับโอเค unbox กันเลยดีกว่านะครับผม อ่า นี่นะครับ เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอตัวน้องนะครับ นอนแอ่งแมงอยู่เลยนะครับ ก็ ด้วยความที่มันเป็น life size นะครับ แล้วก็เป็นตัวงานปั้นเนี่ย จุดขยับมันก็จะไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำแยกชิ้นส่วนมาเลยนะครับ อ่ะ มาดูชิ้นแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่คือชิ้นฐานนะครับ ซึ่งน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ก็ทำมาในรูปแบบ material แบบเหมือนกึ่งโคมสีเข้มๆนะครับ แล้วก็ข้างใต้นะครับ มี สัญลักษณ์ The Mandalorian The Child นะครับ Star Wars Life Size นะครับ เป็นตัว Limited นะครับ ไม่ได้มีการบอกว่านี่คือตัวที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำตัวงาน art ออกมาได้สวยนะครับ ตัวนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่มีแยกมาด้วยในกล่องนะครับ ก็เป็นตัวกระปุกเกียร์นะครับ ของตัวแมนโดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ อ่ะ วางไว้ก่อนเหมือนกัน อ่ะ เรามาดูที่ตัวน้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ นี่หลังจากที่เราแกะออกมานะครับ นี่คือน้องนะครับ Baby Yoda นะครับ หรือ The Child หรือ Grogu นะครับ ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ ก็ ด้วยความที่เป็นงานตัวแบบเหมือนเป็นตัว life size ที่เป็นแบบตัวแข็งนะครับ ก็ไม่ได้มีจุดขยับอะไรเลยนะครับ นี่ นะครับ งานตัวชิ้นตัวเนี่ยเป็นตัวผ้านะครับ แล้วก็ตัวของ Baby Yoda เนี่ยก็จะเป็นตัวงานปั้นนะครับ ซึ่ง วัสดุเนี่ยจะคล้ายๆกับเป็นกึ่งๆ soft และเรซินผสมกันนะครับ นี่ตัวตัวหูอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้แข็งมากนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยหัวเนี่ยก็จะมีจุดขยับที่สามารถขยับหันซ้ายหันขวาได้นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีจุดขยับแค่ประมาณนี้สำหรับตัวตัว Baby Yoda นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยที่เห็นว่าเนี่ย เขาจะใช้เป็นขนจริงนะครับที่อยู่บนหัวของน้องนะครับเฉดสีเนี่ยจะอย่างอย่างที่เห็นว่าจะรู้สึกว่าเฉดสีจะมีความเรียกว่า เฉดจะดูอ่อนกว่าปกตินิดนึงนะครับจากในหนังซึ่งในหนังเราจะรู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอันนี้จะดูอ่อนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ ในความรู้สึกผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าตาในที่เป็นตาดำเนี่ยจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะครับอาจจะต้องให้เห็นตาขาวเพิ่มอีกนิดนึงจะทำให้รู้สึกเหมือนตัวในหนังมากกว่านี้อีกหน่อยนะครับโอเคดูที่ detail นะครับก็นี่นะครับก็มีขาอยู่ซึ่งข้างในเนี่ยก็ไม่ได้มี detail อะไรให้นะครับนี่นะครับนิ้วเท้าอะไรก็ทำมาครบนะครับมีน้องมีสามนิ้วนะครับแล้วก็มีมือนะครับนิ้วมือมาให้อืมก็ detail ทำมาสวยนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยก็ทำเป็น ซิปมานะครับซึ่งก็ถอดได้แต่ว่าถอดมาแล้วไม่เจออะไรนะครับก็ใส่ไว้นะครับปิดไว้โอเคเรามาใส่ที่ฐานเข้าไปนะครับผม ก็จะมีมีจอยที่เท้านะครับ เสียบเข้าไป โอเคนี่นะครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือ ด้วยความที่เขาเป็นแบบจุดขยับแบบไม่มีจุดขยับนะครับก็จะทำให้การเล่นของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากหลักๆก็คือการเอามาตั้งไว้นะครับแล้วก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยก็สามารถเอาใส่มือเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยก็คือวางไปก็คือเป็นแม่เหล็กติดได้เลยนะครับก็จะกลายเป็น Baby Yoda หรือ The Child ของเรานะครับผม ก็โดยรวมของตัวเนี่ยก็คือด้วยความที่เขาเป็นงานงานปั้นแบบเชิง life size นะครับในความใหญ่ของเขาเนี่ยเขาจะใหญ่อยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนะครับก็ถ้าเทียบกับตัว เนี่ยครับ Bumblebee ที่สูงสี่สิบเซนเนี่ยก็จะพอๆกันเลยนะครับในตัวที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยก็ถือว่าสูงพอๆกันนะครับสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนพอรวมฐานแล้วก็พอๆกันนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าพอใน life size เนี่ยก็เขาเรียกว่าต้องคนที่ชอบน้องมากๆจริงๆนะครับแล้วก็อดเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ Hot Toys ก็มีตัวที่เป็น life size ออกมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า life size ของ Hot Toys เนี่ยจะเป็นตัวที่มีจุดขยับนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนหูมีการขยับแขนขยับขาได้นะครับซึ่งมันก็มีความแตกต่างจากตัวของ Sideshow อยู่ประมาณหนึ่งซึ่งตัว Sideshow ก็จะเอามาตั้งไว้เฉยๆอันนี้ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถ้าคนที่ชอบนะครับก็ต้องลองเลือกเอาดูเพราะว่าตัว detail ของหน้าตาหรือของทรงของอะไรของตัว Baby Yoda ก็จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับในเรื่องของเฉดสีในเรื่องของรูปทรงหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจนะครับแต่ว่าตอนนี้ของเริ่มออกแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่สั่งจองไว้ด้วยนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับนี่มาดูที่ detail หน้าตาน้องนะครับก็เหมือนมากๆนะครับก็คือดูสมจริงมากๆนะครับดูเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนี่มีขนที่หัวด้วยนะครับทำมาได้สวยครับตัวนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าครับสำหรับคนที่สั่งจองไว้นะครับโอเค detail ชุดนะครับ ก็ถือว่างานผ้าอะไรก็ตัดเย็บมาได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวงานปั้นงานสีอะไรผมก็มองว่างาน Sideshow ก็ไม่แย่อยู่แล้วครับ ก็ทำออกมาได้ดีก็เอามาตอบโจทย์แฟนๆ Baby Yoda แฟนๆของน้องนะครับ ก็ประมาณนี้นี่จุดขยับก็มีแค่ตรงนี้นะครับ ขยับได้เท่านี้จริงๆนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Baby Yoda นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก duketoystore ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าเรามีตัวอะไรจำๆเดี๋ยวเราเอามารีวิวให้ชมกันอีกนะครับผมนี่วันนี้ก็สำหรับ Baby Yoda ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้